การหารจำนวนเต็มม หนึ่ง by ครูเพลงจุฬาเย้ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายของเรื่องจำนวนเต็มนะก็คือการหารจำนวนเต็มนั่นเองสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ดูการคูณจำนวนเต็มอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะเพราะคลิปนั้นก็มีประโยชน์และก็เป็นพื้นฐานมาสู่คลิปนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปของครูมีประโยชน์นะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปลองดูทริคการหารจำนวนเต็มกันเลย สำหรับทริคการหารจำนวนเต็มนะคะมีสอง step เหมือนเดิมเลย step แรกเราจะคิดเครื่องหมายค่ะ คิดยังไงถ้าเรามีจำนวนเต็มลบอยู่ที่ตัวมาหารกันผลหารจะออกมาเป็นจำนวนเต็มลบทันทีแต่ถ้าเรามีจำนวนเต็มลบอยู่คู่ตัวมาหารกันผลหารที่ได้จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกทันทีนะคะส่วน step ที่สองเราก็หารเลขตามปกติเลยค่ะเห็นไหมง่ายนิดเดียวสำหรับที่มาของกรณีแรกนะคะจำนวนเต็มลบที่ตัวหารกันผลหารจะออกมาเป็นเต็มลบเช่นครูมีจำนวนเต็มลบอยู่หนึ่งตัว อ่าลบหารบวกหรือบวกหารลบก็ได้นะคะผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นจำนวนเต็มลบ หรือคุณครูมีจำนวนเต็มลบอยู่สามตัวอ่าลบหารลบคู่แรกออกมาเป็นเต็มบวกก่อนหลังจากนั้นจำนวนเต็มบวกหารกับจำนวนเต็มลบที่เหลือก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มลบ ส่วนกรณีที่สองจำนวนเต็มลบอยู่คู่ตัวนำมาหารการผลหารที่ได้จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเช่นครูมีจำนวนเต็มลบอยู่สองตัว ลบหารลบก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกหรือคุณครูมีจำนวนเต็มลบอยู่สี่ตัวอ่าลบหารลบคู่แรกจะออกมาเป็นเต็มบวกแล้วก็ลบหารลบคู่หลังก็จะออกมาเป็นเต็มบวกดังนั้นจะเหลือแค่จำนวนเต็มบวกหารจำนวนเต็มบวกก็ออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองส่วน step ที่สองก็คือการหารเลขตามปกติเลยค่ะ เห็นไหมคะ trick การคูณกับการหารเหมือนกันเลยง่ายนิดเดียวดังนั้นถ้าเกิดใครจำการคูณแล้วได้แล้วการหารก็จำได้แน่นอนถ้าพร้อมแล้วเราไปลองทำแบบฝึกหัดที่ครูฝากไว้ให้ห้าข้อทำไปพร้อมกันเลยนะคะ Go จงหาผลหารของจำนวนต่อไปนี้ค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หารลบยี่สิบเอ็ดอ่ะมาลองนับจำนวนเต็มลบมีกี่ตำแหน่ง หนึ่งตัวใช่ไหมคะหนึ่งตำแหน่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นเต็มลบแน่นอนเลยเราก็ใส่เครื่องหมายลบรอไว้ก่อน อ่ะ step สองหาเลขตามปกติเลยค่ะสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดหารยี่สิบเอ็ด คำตอบก็คือ ยี่สิบเอ็ดนั่นเองดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากข้อที่หนึ่งก็จะตอบติดลบยี่สิบเอ็ดค่ะ ทันไหมคะ อ่ะไปต่อข้อที่สองค่ะ ลบ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หารติดลบยี่สิบห้าค่ะมีจำนวนเต็มลบอยู่สองตำแหน่งผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกโอเคทีนี้เราก็หาเลขได้ตามปกติเลยเพราะว่าเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกเนาะ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วยยี่สิบห้าคำตอบของเราก็คือเท่าไหร่เอ่ย สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ เก่งมาก ส่วนข้อที่สามนะคะ ห้าสิบหก หารด้วยลบเจ็ด ผลลัพธ์ทั้งหมดหารด้วยลบสองค่ะ เรามาแอบนับเครื่องหมายของจำนวนเต็มลบซิ มีกี่ตำแหน่ง มีสองตำแหน่งนั่นเอง ดังนั้นคำตอบของเราต้องออกมาเป็นเต็มบวกใช่ไหมคะ อ่ะ มาลองหาเลขที่เหลือเลยค่ะ ห้าสิบหก หารเจ็ด ได้เป็น แปด ใช่ไหมคะ แปด หารสอง อีกทีกลายเป็น สี่ ดังนั้นคำตอบของข้อที่สามของเราก็เลยตอบ สี่ นั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ สำหรับก้อนแรกนะคะ จะเป็นลบเก้าสิบหก หารด้วยลบสาม ผลลัพธ์ทั้งหมดหารด้วยก้อนหลังคือลบเจ็ดสิบสอง หารลบเก้า มีเต็มลบอยู่กี่ตำแหน่งเอ่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก สี่ตำแหน่งใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบของเราต้องออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกแน่นอน นักเรียนหารเลขตามปกติเลย ก้อนแรกจะได้เป็น สามสิบสอง ส่วนก้อนหลังจะได้เป็น แปด ใช่ไหมคะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้จากข้อสี่ก็คือ สี่ นั่นเอง ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ก้อนแรกของเราเป็น สี่สิบสองคูณแปด หารด้วยลบเจ็ดคูณหก หารด้วยทั้งหมดก้อนหลังก็คือลบแปดคูณสอง หารด้วยลบสองนะคะ เรามาลองแอบนับเครื่องหมายลบ หรือจำนวนเต็มลบซิว่ามีกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ มีห้าตัวเนอะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คิดไว้ในใจเลย คำตอบของเราต้องเป็นจำนวนเต็มลบแน่นอน อ่ะ มาลองหาทีละก้อน ก้อนแรก ลองช่วยครูตัดเลขซิผลลัพธ์สุดท้ายได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ได้เป็นเท่าไหร่คะ ลบแปด โอเค เก่งมาก ลบแปดเหมือนกันไหม ส่วนก้อนหลังล่ะ ง่ายนิดเดียว แปด นั่นเอง ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายเลย ลบแปดหารแปด คำตอบของเราก็คือ ติดลบหนึ่ง เห็นไหมคะว่าคำตอบออกมาเป็นจำนวนเต็มลบเหมือนที่เราแอบทดไว้ตอนแรกเนอะ ที่เราแอบนับจำนวนเต็มลบว่ามีกี่ตัว อ่า เห็นไหม เห็นไหมว่าการหารจำนวนเต็มเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะคะ หมดแล้วจำนวนเต็มเราเรียนครบทุกหัวข้อทุกเรื่องแล้ว แต่ก่อนที่เราจะจบกันกับเรื่องของจำนวนเต็ม อ่า ยังไม่ได้จบทุกอย่างนะ คุณครูมีการบ้านท้าทายให้ลองทำดูนะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ ใครคิดได้อย่าลืมพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวครูจะมาตรวจการบ้านนะ ลองทำดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในหัวข้อถัดไป ถ้าจะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นหัวข้ออะไรอย่าลืมรอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้